น้องนุ่น น้องนุ่น น้องนุ่นน้องนุ่นที่รักจ๋าโอ้ยังรักแท้รักแซ่บ ไปที่ไหนกันคน
นี่อย่างอีป้อ
ก็ไม่ยากอย่างมาเดียวมันกี่โมงกี่ยามแล้ว
อีป้อจะไปที่ไหน
โหก็พ่อจะไปไหนกับกี่โมงกี่ยามแล้วน้องนุ่นก็เข้าพ่อก็ไม่ได้กินลูกพ่อจะไปประชุม
เข้าบ้านน้องน้องเต็มได้ยากแก่งแต่คือน้องเอาขวางหมดละ
โห โหก็ใครว่าสักเตื้อขวาปานนี้แล้วบัดนี้ยังกินว่าสักเตื้อ อันนี้ก็กินนะนะน้ำพริกน้ำพงก็กินนะมีก็
มามีเจ้า
ฟัง
อีมอนมอนอีป่อจะแม่ข้าเจ้าขวัญเนี้ยอีป่อมาแม่เลยเหมือนเนี่ยเจ้า
เออ แล้วปล่อยไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย
อีป่อไปกินข้าวบ้านพี่กวางปุ้นเตอะ
ว่าพี่กวางอ่ะหมอ
เจ้า
มันจะมันจะได้กินเลยเออโอเคโอเคมาเนี้ยมาเนี้ยอ๋อ มาเนี้ยกินกับมาเนี้ยกินอ่ะมาเนี้ยกินเนื้อตรงนี้นะ เมียน้อยเนาะเมียน้อยเนาะ กวาง กวาง กวาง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  นี่มันดักแสบเหรอหมอ กวาง น้องกวางก็มาเนอะ
เจ้า ไม่อยากกับบ่
ก็เพราะเนี้ยอย่างมาเดียวเนี่ยก็ป้อที่โมงนี่ยามแล้วอย่างอย่างแต่งตัวอย่างพระเยซูหนาวเต็มที่กะ
ก็น้องก็หาลูกเนี่ยเจ้ามันหนาววันเนี้ย
ป้อ ก็หาลูกนี่
เจ้า
ยังมาลูกเจ้าเจ้าเนี่ยกินเนี่ยว่าพ่อจะมากินข้าวเนี่ย
เอาก็น้องไปหูยายว่าป่อจะมาปกติป่อนึกว่าป่อไปกินบ้านน้องนุ่นน้องก็เลยไปได้เงียไว้
น้องนุ่นก็ว่าเอี้ยนึกมากินนี่ แล้วพ่อจะไปกินไหนพ่อจะไปประชุมไปประชุม
อ๋อ อันป่อก็ไปกินบ้านเมียหลวงพุ่นกับเจ้ามันอาจจะแยกกินรอป่อแล้วก็ได้
เออ กินบ้านไม่หลวงเหรอหมอ
เจ้า
กะกะ ไปกินก็ไปกินมันตายก็มันอยากเข้าห้องหูไปเลย ใครไปชุดท้ายเด้อเนอะกูแซม มันจะได้หักเลือบ่บ่ได้หักเลือกับญาติเท่าเนี่ยนะ โช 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 โอ้นี่รักแซมรักซอยให้หม้อ โช
ยัง ยังสู
ก็มาเดี๋ยวนี้อย่ามา กี่โมงกี่ยามแล้วมาแต่งตัวยังไม่น่าพระขนง
โอ้ข้าก็นอนนะกะนอนคนเดียวเมื่อคืนนอนบ่รับมีไปนอนตัว ก็เลยมารับมาใกล้แจ้งนี่เดี๋ยวเนี้ยกะลูกเนี่ย หนาวก่อนหนาวง่อมก็ง่อมหนาวก่อนหนาวผัวก็มีหลายเมีย
ง้อมไม่ใช่มั้ง
แล้วสูจะยี่หยัง
แหวสู เปิ้ลยังมีไปสิบสองคนปูนน่ะ
เออแล้วก็เลี้ยงกุ้มลูก
แล้วประเดี๋ยวเนี้ยข้าอยากกินข้าวข้าจะไปประชุมประชุมผู้สูงอายุ
โอ้แล้วยังบอกไปกินบ้านน้องนุ่งนั่นกวางก็เรียกว่าเปิ้นเนี่ยเข้าตำน้ำเนาะหลับหลับแซ่แซ่อี
สู่จะไปซ้ำไปชั่วข้านะ
ทำมาซ้ำ
ก็ก็ข้าก็คิดเรื่องหาสู่เนี่ยนะข้ามไปกินที่ไหน
ก็หามันมึนมึนแม่ข้าซ้ำมาได้นึ่งข้าวนึ่งปลาซักอย่างเดียวเนี่ย ก็จะแย่ยะ
ก็ไผว่าซักชั่วคนเขาเกิดมาบักกินข้าวมานึ่งข้าว
กินอยู่แล้วก็ข้าอยากเมื่อใดข้าจะนึ่งมาอัน
กิน ไปได้กินอย่างข้ากินข้าข้าวตีก็ได้เอาน้ำมันหมูโทเหียเอาอย่างโทเหียข้าก็เลี้ยวใจอ่ะให้ตายแท้นะ
ก็ข้าอยากเอาข้าวที่ไหนมาจีข้าบ่ได้นึ่ง
เฮ้ย ข้าวก็มานึ่ง
บ่ได้นึ่งตัว พ่อสูบมากินประจำข้าก็เลยมันนึ่งเป็นเวลาข้าอยากเมื่อใดจะนึ่งมาอัน
ใครไปหาเรื่องเข้าที่ไหนเนี่ย
เอออันก็ว่าจัวจะกินข้าวจีข้าวมาจีที่ข้ามาว่าหาสูจะกินกะ
ป้อก็เข้ามาตีอ่ะ
เอออันผมได้กินอ่ะเอออันมาได้กินนะอันอ่ะ
เนี่ยยายจี ประเดี๋ยวนี้ข้ามีเมียสามคนเนี่ยกั้นเข้าแล้วเนาะ
เออเออ เออนั่นเนาะมันมีหนักเกินนะเนาะ
น่าจะเป็นได้เอาเหี่ยมสักห้าคนดีก้า
ตามใจสุด
เอาป่ะ ไป
แล้วมันจะได้การเข้าหันสามคาบหนึ่งถ้าห้าคนนะ ไปเลยไปเลย
เข้ามาจีพ่อวะนะ มีเมียถึงสามคน ได้กินข้าวมาจีปอเนอะพี่น้องพออยู่ไปเรียนแบบผู้แซมเนอะ กินข้าวมาจีมา